ลูกหมาของเรามีสี่ตัวนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะคะ เขาเกิดมาย่างเข้าเดือนที่แปดแล้วนะคะเพื่อนๆ ตัวเมียสองตัวผู้สองนะคะ ตอนนี้เล่นกันอย่างสนุกสนาน พวกเขาทั้งหมดนี่น่ารักมากนะคะ มาชมเลยค่ะว่าเราจะเสนออะไรวันนี้
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามีมะละกอนะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาให้ของหวานหมาของเรานะคะ มานั่ง นั่งให้เรียบร้อย นั่งให้เรียบร้อย เอาพี่บิ๊ก พี่ใหญ่ น้องสมปุ้ย โนมานี่ ไข่ตุน พี่โน นั่งมาทางนี้ ขยับมาทางนี้ เออ พี่น้อย หมาของเราชอบมากเลยนะคะ พี่ใหญ่ พี่สมปุ้ย พี่สมปุ้ยก่อน โน เดี๋ยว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  พี่บิ๊ก พี่น้อย พี่ใหญ่ ไหนนั่นไปไหนแล้วนะไข่ตุนไปไหนแล้วไข่ตุนไปไหน มะละกอกำลังหำหามนะคะ จอมยุทธของเราชอบมะละกอหำหามมากเลยนะคะ พี่น้อย พี่บิ๊ก พี่ใหญ่ โนนั่งลงลูก โนนั่งลง พี่ใหญ่ พี่น้อย อืม นั่งลง พี่จำปุ้ย ไหนล่ะ ไข่ตุนไปไหนล่ะ ไข่ตุน พี่น้อย พี่บิ๊ก เพื่อนๆเห็นเป็นไงคะ พี่ใหญ่ พี่สมปุ้ย เพื่อนๆจะไม่เห็นพี่สมปุ้ยนะคะ พี่สมปุ้ยนอน อืม พี่สมปุ้ย ให้พี่สมปุ้ยก่อน อืม หนูอย่าขยับ หนูอย่าขยับ เดี๋ยวนี้ถูกมือแม่ หนูต้องค่อยๆกิน เดี๋ยว อ่า ไปตาย ไข่ตุนนะ มานี่ แม่หยิบให้ เออจอมยุทธของเราชอบกินมะละกอสุก มันก็ไม่ใช่สุกนะคะ มันหำๆอยู่ สมปุ้ย เออ พี่โน พี่บิ๊ก พี่ใหญ่ เออ พี่โน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆ ใจเย็นๆ กล้องมันไม่เห็นสมปุ้ยนะเนี่ย เดี๋ยว มันหมดแล้วต้องฝานหน่อยนะครับ รอ โนนั่งลงรอ นั่งลง นั่ง นั่งรอก่อนนะครับ ต้องฝานก่อนนะครับ ต้องใช้เวลารอสักนิดนะครับ แป๊บเดียวลูก แป๊บเดียว เออ นั่งรอ นั่งรอ ทุกคนนั่งรอใจเย็นๆ ต้องใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ ไข่ตุ๋น กำลังฝานอยู่ค่ะ ไข่ตุ๋นเวลาเขากิน เขาจะชอบคาบไปที่อื่นนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราอยากจะโชว์ว่าหมาจอมยุทธของเราเนี่ยนะคะ หมาน้อยของเราอ่ะ ตอนนี้ย่างเดือนที่แปดแล้วนะคะ เขาจะย่างเดือนที่แปด เดี๋ยวให้ สมปุ้ยมา สมปุ้ยขยับมาให้ลูก สมปุ้ยมาให้เพื่อนๆเห็นด้วย สมปุ้ย โอ้ยไม่เห็น เพื่อนๆไม่เห็น สมปุ้ย สมปุ้ยมา พี่บิ๊กก่อน พี่บิ๊ก โน พ่อโน พี่น้อย พี่ใหญ่ พี่สมปุ้ย เออ พี่ไข่ตุ๋น พี่บิ๊ก พี่โน เหมือนเขาไม่ได้เคี้ยวนะคะเพื่อนๆ พี่โน พี่น้อยกินยัง พี่น้อยกินแล้ว พี่สมปุ้ย พี่สมปุ้ยอ่ะ สงสัยไหมคะว่า เขาจะไม่แย่งกันเลย เขาจะเป็นระเบียบมาก พี่โน พี่น้อย เอาพี่บิ๊ก พี่บิ๊กอิ่มแล้วเหรอครับ อืม ยังไม่อิ่ม พี่ใหญ่แล้วครับ อืม นี่ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งเขาไม่อยู่ เขาไปสวน อืม พี่สมปุ้ย เออ พี่สมปุ้ยอยู่ไกลหน่อย พี่สมปุ้ยไม่ ไม่เข้ามาใกล้เลย เอ้า พี่น้อย พี่โน พี่บิ๊ก พี่ใหญ่ พี่ตุน เอาโน หมดอีกแล้วเพื่อนๆจ๋า รอ น้อยรอนั่ง นั่งรอนะครับ ฝานก่อนนะครับ เอ้า น้อยจะตก <laughs> มะละกอนี้ห่วงพันมากค่ะ ไม่มีเม็ดเลยค่ะ ไม่มีเม็ดแต่เม็ดเดียว พี่น้อยไปไหนครับ เอาพี่น้อยไปกินน้ำ เดี๋ยวนะครับ รอสักครู่นะครับ มาของเราก็จะเป็นระเบียบนะคะ เวลานั่งรอ รอกิน รอกินมะละกอ ดิบเขาก็กินนะคะ แต่หมาบ้านเรานี่จะไม่กินกล้วยนะคะ แต่กล้วยตากเขาก็กินนะคะ แต่ว่ากล้วย กล้วยสุกเนี่ยเขาไม่กิน แต่ที่เขาชอบมากๆกันนะ ทุเรียนค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับ มา เตรียมตัวเลย เอาพี่บิ๊กก่อน พี่บิ๊กครับ เอาพี่โน พี่น้อยมาข้างหลังแล้วครับ พี่ใหญ่ พี่สมพุย ไพตุนเอาไหม เอาไหมลูก ไพตุนอาจจะปวดฟันนะคะ มะละกอนี่มันจะแข็งนิดหนึ่ง แหมคุณโน คุณสโนไว้ คุณจะไม่เคี้ยวเลยเหรอครับ พี่น้อย พี่ใหญ่ พี่ใหญ่เราเลยครับ อ่ะ เอาพี่บิ๊ก พี่บิ๊กอิ่มอ่ะ พี่สมบูรณ์เอาบางๆลูก เอา ฮะ อิ่มไหม แหมมันก็น่าจะพอแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า มันก็หมดลูกนะคะ ส่วนมากเขาก็จะให้กินผลไม้ของเรานี่แหละค่ะ เอาพี่บิ๊ก พี่น้อย พี่ใหญ่ พี่สมปุ้ยบางๆนะครับ พี่สมปุ้ยอิ่มแล้วครับ อ่ะพี่สมปุ้ยอิ่มไม่สนใจแล้ว หมดแล้วลูก พี่สมปุ้ยหมดแล้วนี่ เอา ไม่เอาแล้ว เอาละค่ะเพื่อนๆ <laughs> หมดไม่มีเหลือนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ หมากินมะละกอนะคะ จอมยุทธจอมซนของเรากินมะละกอเป็นของหวานนะคะเพื่อนๆ นี่เขาก็มามองละ พี่น้อยเขามามองละ ไม่มีแล้วลูก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จอมยุทธจอมซนของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ